ศาลา13เจแปนแดนหลอน ตังเด็กหนุ่มที่ซุ่มเรียนภาษาญี่ปุ่น และใฝ่ฝันมาตั้งแต่เด็กว่า เขาจะต้องได้ไปท่องเที่ยวแดนอาทิตย์อุทัย แต่โอกาสการท่องเที่ยวของเขา มันมาถึงแล้ว กับแถมมาด้วยประสบการณ์หลอนที่ยากจะลืมเลือน ตั้งแผนที่พัก ในการไปเที่ยวญี่ปุ่นครั้งนี้ไว้ว่า เขาจะเช่าบ้านที่ Airbnb เนื่องจากใครๆต่างก็รีวิวเป็นเสียงเดียวกันว่า เป็นที่พักฉลาดเดือ ของคนที่ต้องการความสะดวกสบายในการเดินทาง เพียงพอแค่เดินทางออกจากบ้านไม่กี่นาที ก็ถึงสถานีรถไฟ และนั่งเพียงไม่กี่สถานีก็ถึงโตเกียว อีกทั้งการเดินทางครั้งนี้ เป็นการเดินทางไปกับเพื่อนๆแก๊งใหญ่ ที่เรียนญี่ปุ่นด้วยกัน การตัดสินใจเช่าบ้านทั้งหลัง โดยหารเฉลี่ยค่าห้องกัน 3,000 บาทต่อวัน จึงถือว่าเป็นตัวเลือกที่เหมาะสมเลยทีเดียว วันแรกที่ตังถึงบ้านหลังนี้ ถึงได้รู้ว่าบ้านมีถึง3ชั้น ชั้นแรกเปิดเข้าไปจะเจอห้องรับแขก และโซนด้านหลังมีห้องครัวติดอยู่กับห้องน้ำ ส่วนชั้น2จะมีห้องนอนและห้องน้ำที่แยกออกจากกัน ส่วนชั้น3จะมีอีกห้องนอนและห้องนอน แต่ด้วยประตูเลื่อนเก่าจึงไม่มีที่ล็อก ในคืนแรกที่เข้านอนด้วยความเหน็ดเหนื่อยจากการเดินทาง ตังฝันว่ามีตายายคู่หนึ่งมายืนจ้องมองเขาอยู่ที่ห้องนอนชั้น2แต่ด้วยตังไม่ใช่คนกลัวผีหนัก จึงคิดว่าหากวิญญาณคู่นี้มาดี จนจะทำเป็นไม่สนใจ อยากจะอยู่ก็ให้อยู่ไป เพราะอาจเป็นวิญญาณของเจ้าของบ้านเก่า ตังเก็บความฝันแปลกๆนี้ไว้คนเดียว ไม่กล้าเล่าให้เพื่อนคนอื่นฟัง เข้าสู่คืนที่สอง ตังรู้สึกง่วงนอนไวกว่าใคร เพราะเพียงจากการนั่งรถไฟฟ้าไปเที่ยวที่ต่างๆ พอเวลาเพียง3 ทุ่ม เขาจึงขอตัวจากเพื่อนๆขึ้นมาที่ชั้นสองเพราะง่วงนอน นอนไปได้หลายชั่วโมง แต่ตังก็กลับสะดุ้งตื่นขึ้นมาในช่วงเที่ยงคืน เพราะเสียงของคนชั้นบนที่วิ่งเล่นปลุกเขาให้ตื่น ตังคิดว่าคงเป็นแก๊งเพื่อนผู้หญิง 2-3 คน ที่นอนชั้นบนหยอกเล่นกัน จึงไม่ได้สนใจ และนอนต่อกระทั่งเวลาช่วงตี 3ของคืนเดียวกัน ตังสลึมสลืออยู่ในอาการกึ่งหลับกึ่งตื่น เขามองเห็นคุณตาคนเดิมอีกครั้ง ในลักษณะมายืนมองจากประตูห้องนอนชั้นสอง แต่คุณตาก็ไม่มีท่าทีว่าจะทำอะไร เช้าวันรุ่งขึ้น ตังที่ลงมาทานข้าวกับเพื่อนๆจึงแซวขึ้นว่า พวกผู้หญิงทำไมนอนดึกกันจัง แต่เพื่อนกลับตอบว่าเข้านอนตี 1แล้วนะ เดินย่องผ่านชั้นสองขึ้นไปนอนกัน กลัวว่าจะรบกวนตัง และเพื่อนผู้ชายคนอื่น เพราะบ้านก็เป็นบ้านไม้เก่าๆตอนนั้นตังจึงตัดสินใจแล้วว่า จะถามเปิดประเด็นไปกับเพื่อนๆไปเลย ตังจึงถามขึ้นว่า แต่เมื่อคืนเราได้ยินเสียงคนวิ่งเล่นกันที่ชั้นสามนะ และตังยังเล่าไปต่ออีกว่า2 คืนที่ผ่านมา ตังฝันเห็นตายายคู่หนึ่ง มายืนมองอยู่ที่ประตูหน้าห้องนอนชั้นสอง เพื่อนผู้หญิงคนหนึ่งจึงทักขึ้นมาว่า พวกผู้ชายนั่นแหละมีใครเล่นพิเรนหรือเปล่า เพราะเมื่อคืนได้กินบุหรี่ บทสนทนาแปลกๆของทุกคน ชวนให้ตังเริ่มรู้สึกขนลุกแปลกๆแต่สุดท้ายทุกคน ก็ตัดบทเรื่องที่เกิดขึ้นในบ้าน และหันมาชวนคุยเรื่องเที่ยวแทน กระทั่งเข้าสู่คืนที่สาม ที่เพื่อนผู้หญิง 2-3 คน พวกเธอกำลังถ่ายวิดีโอวีล็อก รีวิวที่พักตั้งแต่ชั้นล่างขึ้นไปยังชั้นบน แต่พอพวกเธอขึ้นมาที่ชั้นสอง ที่ตังเองก็นั่งเล่นอยู่ อยู่ๆมีเสียงปิดประตูกระแทกเสียงดังมาก จนเพื่อนผู้หญิงทุกคนตกใจ วิ่งกลับลงไปยังชั้นแรก ตังที่เริ่มรู้สึกไม่ดีเลยเดินตามลงมา เริ่มมีการพูดคุยกันว่า เสียงน่าจะมาจากชั้นสาม แต่ตอนนี้ทั้งเพื่อนผู้ชายและเพื่อนผู้หญิงทุกคน รวมตัวกันอยู่ครบที่ชั้นแรก แต่เพื่อนผู้ชายบางคนที่อยู่ชั้นแรก ก็เถียงว่าพวกผู้หญิง อาจจะหลอนและคิดมากไปกันเอง เพราะชั้นสามตอนนี้มันไม่มีใครอยู่ ตังจึงบอกให้ลองรีวิดีโอดู ว่าในวิดีโอบันทึกเสียงประตู ที่พวกเราได้ยินกันไว้ไหม พอเพื่อนสาวเปิดวิดีโอดู ก็มีเสียงประตูถูกปิดดังปั้งอยู่ในวิดีโอจริงๆแต่โดยทุกคนไม่อยากบิ้วให้บรรยากาศน่ากลัวมากขึ้น หลายคนจึงชวนกันเล่นเกมอยู่ที่ชั้นแรก จนได้เวลานอนช่วง 3 ทุ่มครึ่ง ตังที่เป็นหนุ่มนอนไว และไม่ได้กลัวผี จึงขอตัวขึ้นไปนอนที่ชั้นสองก่อนใคร และนอนไปได้สักพัก ตังก็ตื่นขึ้นมาในช่วงเวลาเดิมตี 3แต่คืนนี้เขากลับมองไม่เห็นวิญญาณของตายายคู่เดิมอีกแล้ว แต่ตังกลับได้ยินเสียงล้อของวัตถุบางอย่างดังเอียดอาด เพียงไม่นานตังก็พอเดาได้ว่า มันคือเสียงของล้อรถเข็นวีลแชร์ เสียงมันดังเข้ามาเรื่อยๆ ใกล้กับบานประตูห้องนอนชั้นสอง คล้ายกับว่าวีลแชร์คันนั้นเข็นมาทั้งที่สภาพติดสนิท แต่พอเสียงดังชัดที่สุด ที่หน้าห้องนอนของตังแนว เสียงนั้นของวีลแชร์ ก็เงียบหายไปเองราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น เข้าสู่วันที่สี่ ตังเองเพิ่งมาสังเกตว่า มันมีคล้ายๆเครื่องบางอย่าง ถูกติดตั้งไว้บนบันได และตังก็นึกขึ้นได้ว่า มันคือเครื่องติดตั้ง ที่ทำให้คนแก่ๆสามารถนำวีลแชร์เคลื่อนที่ขึ้นไปได้ทุกชั้นทุกห้อง ตอนนั้นตังขนลุกชัน เพื่อนๆได้ฟังตังเล่าก็รู้สึกไม่ต่างกัน พวกเขาจึงชวนขนของลงมารอกันที่หน้าบ้าน โดยอยากจะออกจากบ้านหลังนี้ไวๆ เพราะเพื่อนคนหนึ่งบอกว่าถ้าพวกเราอยู่ร่วมกันพลังวิญญาณเหล่านั้นนานๆเราอาจจะรับพลังงานลบจากพวกเขามาด้วย แถมยังบอกอีกว่าที่เพื่อนบางคนเริ่มมีอาการป่วยก็อาจจะมาจากวิญญาณ ที่ตังได้เห็นและสัมผัสนี่แหละ ตอนนั้นแก๊งของตังทุกคน ยังเหลือเวลาเที่ยวอีกตั้ง3วัน จึงตั้งใจจะออกไปเช็คอินเข้าพักที่โรงแรมแห่งอื่นแทน โดยโรงแรมที่หารเฉลี่ยกันคืนละ 3,000 บาท พอๆกับค่าเช่าบ้าน โดยเป็นเพื่อนต่างจับคู่นอนกันเป็นคู่แยกชายหญิง หลังเช็คอินแล้ว พนักงานของโรงแรมแจ้งว่า หลัง5 ทุ่มเคาน์เตอร์ส่วนกลางจะถูกปิด ไม่มีคนเฝ้า ส่วนประตูใหญ่ด้านหน้าของโรงแรมจะถูกปิดลง ดังนั้นหากลูกค้าต้องการเข้าออก จะต้องใช้ประตูเหล็กที่ใช้กุญแจที่ให้ไปพร้อมกับกุญแจไขห้องออก ตังกับเพื่อนๆฟังจบ ก็เข้าไปในลิฟต์เพื่อจะเอาของไปเก็บที่ชั้นของตนเอง สายตาของตังสะดุดเข้ากับสิ่งหนึ่ง มันเป็นลักษณะของเทปสีเขียว ที่ปิดทับผ้าใบแบบหยาบๆไว้ในลิฟต์ ทั้งที่ภายในลิฟต์ก็ดูไม่น่าจะมีการก่อสร้างหรือซ่อมลิฟต์อะไร มาถึงชั้นที่ตังพัก ด้วยทุกคนพักห้องเตียงคู่เหมือนกัน จึงทำให้ห้องที่อยู่ติดๆกัน พวกเพื่อนผู้หญิงก็เลือกเลขห้องกันไปก่อน จนเหลือกุญแจห้องอีกแค่2ห้อง เพื่อนผู้ชายที่เหลือ ก็โบยเอาเลข613ให้ตัง โดยให้เหตุผลว่า ตังเป็นคนไม่กลัวผีอยู่แล้ว ตังก็ไม่ได้คิดอะไร รับกุญแจห้องมานอนกับเพื่อนผู้ชายคน พอเวลาเข้าสู่ช่วงเที่ยงคืน ตังกับรู้สึกหิวตอนดึก อาจจะเพราะช่วงเย็นทานไปแค่นิดหน่อยเท่านั้น ตังจึงขอตัวจากเพื่อน บอกว่าจะเอากุญแจประตูเหล็ก ไปไขหาซื้อของอะไรกิน ตอนลงมาตังสังเกตว่าเคาน์เตอร์เช็คอินถูกปิดไฟไปจริงๆ แต่น่าแปลกที่แม้แต่ยามเฝ้าสถานที่สักคนก็ไม่มี หลังจากออกไปทานอะไรเรียบร้อย ตังกลับเข้าห้องมาเขาก็หลับไป เพราะมันดึกมากแล้ว แต่หลับไปได้สักพัก ตังได้ยินเสียงคล้ายมีคนพยายามหมุนลูกบิดที่ถูกล็อก พยายามจะเข้ามาในห้องพักของตัง ไม่รู้ว่าเพราะอะไร ตังกลับคิดว่า อาจจะเป็นเพื่อนของเขาเอง จึงตะโกนสวนออกไปว่า เออ รอกูแป๊บหนึ่ง ตอนนั้นเพื่อนที่นอนอยู่ข้างๆตัง หลับสนิท คล้ายไม่ได้ยินเสียงอะไรทั้งนั้น หลังจากลุกขึ้นมาส่องตาแมว ตังก็แทบช็อก ภาพที่เห็นคือคุณตาหน้าญี่ปุ่นคนเดิม สวมใส่เสื้อยืดสีขาวแบบเดิม กับที่ตังเคยเห็นที่บ้านเช่าไป ตังทำใจดีสู้ผี พูดผ่านบานประตูออกไปว่า ตามมาทำไมอีก ที่นี่มันห้องเช่าพวกผมนะ หลังจากนั้นตังก็ข่มใจส่องตาแมวอีกรอบ คราวนี้ไม่ได้เห็นแค่คุณตา กลับเห็นคุณยายคนเดิม ที่เคยยืนอยู่ข้างกันด้วย ตังทำอะไรไม่ถูก มือไม้สั่นเทาเขาจึงตัดสินใจเดินไปเปิดไฟในห้อง แล้วรีบปลุกเพื่อน เล่าเรื่องที่เห็นให้เพื่อนฟัง เพื่อนก็ถามย้ำว่า ใช่ผีแน่หรอ คนเดิมหรือเปล่า อาจจะแค่คนหน้าคล้ายกัน แล้วขึ้นมาห้องผิด แต่พอมานึกภาพแล้ว อย่างไรเสียตังก็มั่นใจว่า เป็นวิญญาณคุณตาคุณยายคู่เดียวกันกับที่เจอที่บ้านเช่า ตอนนั้นบรรยากาศในห้องมันเริ่มตึงเครียด เพื่อนจึงชวนตัง ลงไปสูบบุหรี่ที่เคาน์เตอร์เช็คอินชั้นล่าง ตังก็ยอมตามลงมา ถึงตัวเขาเองจะไม่สูบก็ตาม ตอนนั้นลงมาแล้วเคาน์เตอร์โรงแรมก็ยังปิดอยู่ เพื่อนชวนคุยอีกครั้งว่า ใช่ตายายคู่เดียวกันแน่หรอ ถ้าใช่ พวกเขาจะตามตังมาทำไม ตังก็ได้แต่คิดสงสัยเหมือนกัน เพราะพวกเขาเพียงแต่มาปรากฏให้เห็น และไม่ได้พูดจาหรือสื่ออะไรให้เข้าใจสาเหตุ เพื่อนจึงบ่นเปรยๆว่า ผีที่นี่ไม่มีเหตุผลเหมือนกันนะ และเขาไม่มีผีเจ้าที่คอยห้ามไม่ให้เข้าสถานที่แบบไทยหรือไงวะ หลังจากที่เพื่อนพูดเล่นแบบนั้นจบ เสียงบานประตูเล็กของโรงแรม ที่ไม่รู้ใครไขกุญแจค้างไว้ ตอนนั้นก็มีเสียงดังเหมือนถูกกระชากให้ปิดลงอย่างแรง จนเสียงดังสนั่นชั้นล่าง ตังจึงชวนเพื่อนกลับขึ้นบนห้องน่าจะดีกว่า พอขึ้นห้องกันมาครั้งนี้ ทั้งตังและเพื่อนก็เข้านอนอีกรอบ โดยเลือกที่จะเปิดไฟนอน เพื่อลดบรรยากาศความน่ากลัว คืนนี้ตังรู้สึกว่าอากาศหนาว จึงนอนโดยใส่ถุงเท้ากันหนาว ที่ภายในเป็นสำลีเยอะ และจะมีส่วนนิ้วเท้า ที่ถุงเท้ามันยาวเกินนิ้วออกมา หลังจากหลับตอนในช่วงตีสาม ตังก็มารู้สึกตัวอีกที ก็ตอนรู้สึกว่า คล้ายกับถูกหยิบที่ปลายถุงเท้ากันหนาว ตังสะดุ้งตื่นขึ้นมา และข่มตากล้าเปิดตาได้เพียงครึ่งตา จากนั้นตังก็ได้ยินเสียงหัวเราะของหญิงแก่ เสียงนั้นคล้ายดังมาจากเพดานชั้นบน ตอนนั้นตังจึงเริ่มท่องบทสวดมนต์ พร้อมกับพูดในใจว่า ผมเป็นคนดี ผมมาดี ปล่อยผมไปเถอะ ไม่นานเสียงหัวเราะนั้นก็จบลง เช้าตังถามเพื่อนว่า ในห้องเมื่อคืนตอนนอน ได้ยินเสียงหัวเราะของหญิงแก่บ้างไหม เพื่อนกลับบอกว่า นอนหลับสนิทไม่ได้ยินอะไร ตังรู้สึกเหมือนว่าเขาจะเจออยู่คนเดียว แต่2 คืนให้หลังจนจบทริป ตังก็ไม่เจออะไรแปลกๆอีก จนจบทริปญี่ปุ่นครั้งนั้น ตังขนทั้งความสนุกและความหลอน มาเป็นความทรงจำมีการกลับมานั่งพูดคุยกันถึงเรื่องที่ตังเจอกับเพื่อนๆอีกครั้ง เพื่อนคนหนึ่งจึงให้ทฤษฎี คิดว่าเป็นไปได้ไหม ที่ตายายคู่นั้นไม่ได้ตามตังมาจากบ้านเช่า แต่อาจมาจากสถานที่ท่องเที่ยว ที่พวกเราไปด้วยกันที่ที่หนึ่ง มันเป็นเมืองเก่าของญี่ปุ่น และทุกคนก็ได้เช่าชุดแต่งตัว ที่เป็นคนญี่ปุ่นโบราณเต็มยศ และอาจจะเผลอทำพฤติกรรมน่าเกลียด เต้นพิเรน และพวกเรายังเดินผ่านสุสานแห่งหนึ่ง ที่เราทั้งแก๊งใช้เป็นทางลัด อาจเป็นไปได้ว่า วิญญาณตายายคู่นั้น เห็นว่าตังหน้าละไม้คล้ายลูกหลานก็เป็นได้ แต่ตังก็คิดว่าเพราะส่วนตัวเขาเอง ไม่ได้กลัวผี แต่ก็ไม่เคยคิดลบหลู่เรื่องลี้ลับหรือวิญญาณเหล่านี้ เขาจึงผ่านมันมาได้ จนกลับไทยมาได้อย่างปลอดภัยนั่นแหละ หลังจากตังกลับไทยมาเรียนภาษาญี่ปุ่นต่ออีก1 ปีเศษ ตังก็เรียนจบคอร์สแน่นอนแม้ว่าจะเคยเจอประสบการณ์หลอนที่ญี่ปุ่น แต่ตังก็ยังมีความทรงจำดีๆเกี่ยวกับญี่ปุ่นอยู่มาก เขาจึงตัดสินใจหางานทำที่ญี่ปุ่น ตังหางานอยู่พักหนึ่งก็ได้เข้าทำสัญญาจ้างกับบริษัท ที่อยู่ในจังหวัดโออิตะ แน่นอนว่าตังต้องย้ายไปอยู่หอพักที่ไม่ไกลจากที่ทำงาน โดยมีเงื่อนไขว่าตังจะต้องพักอยู่กับเพื่อนร่วมงานอีกคน ที่เป็นคนไทยเช่นกัน ซึ่งพี่ คนไทยคนนี้ เขาทำงานมาก่อนตังราวๆ1 ปีกว่าแล้ว วันแรกที่ย้ายมา ก็มีเรื่องที่รุ่นพี่คนไทยคนนี้ วานให้ตังช่วยคุยกับประธานบริษัท ด้วยตัวรุ่นพี่คนไทยคนนี้ พูดภาษาญี่ปุ่นไม่แข็งหนัก เรื่องที่รุ่นพี่คนนี้ขอร้องแกเล่าว่า มีลุงคนหนึ่งพักอยู่หอพักคนงานเดียวกันกับพวกเรา โดยห้องของพวกเรา อยู่ลึกถัดจากห้องของคุณลุงคนนี้ไม่ไกล ลุงแกก็เป็นพนักงานบริษัทเดียวกันกับพวกเรา แต่แกเพิ่งขอลาออกไปไม่นานก่อนที่ตังจะย้ายมา รุ่นพี่คนไทยรูเมทยังบอกอีกว่า เดือนกว่ามานี้ รถของลุงแกยังจอดอยู่ที่หน้าหอ ไม่มีใครขับออกไปไหนเลย และไม่มีใครเจอแกเลย ด้วยเหตุผลทั้งหมดนี้ รุ่นพี่จึงวานให้ผมที่พูดญี่ปุ่นได้ดีกว่าแกเป็นคนแจ้งกับประธานบริษัท วันที่ตังไปทำงานตังก็แจ้งข้อมูลทั้งหมดไปตามที่รับรู้มา แต่อาจจะเป็นเพราะลุงเอง ก็ได้ลาออกจากบริษัทไปแล้ว ทางบริษัทจึงไม่สนใจที่ติดตามเรื่องนี้มากนัก สุดท้ายรุ่นพี่และตัง จึงแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบ แต่กลายเป็นว่าพอตำรวจมาถึงหอพักของตัง พวกเขาก็ตรงมาตรวจสอบตัง และรุ่นพี่ก่อน อาจเพราะตังและรุ่นพี่เป็นชาวต่างชาติแค่2คนเท่านั้น ที่มาพักอยู่หอคนงานที่นี่ หลังจากยื่นเอกสารต่างๆให้ตำรวจดู ตังก็บอกตำรวจไปว่า ตนเองยังไม่เคยเจอหน้าคุณลุงที่หายตัวไปด้วยซ้ำเพียงแต่มาช่วยแจ้งความ เพราะรุ่นพี่พูดภาษาญี่ปุ่นไม่เก่ง และรุ่นพี่เอง ก็สงสัยว่าลุงแกหายไปไหนนานมากแล้ว สรุปวันนั้นตำรวจ ให้เจ้าหน้าที่หอมาเปิดห้องพักของลุงแล้วจึงถึงบางอ้อว่า คุณลุงนอนเสียชีวิตอยู่คนเดียวภายในห้องพัก ไม่มีใครรู้ ว่าสภาพห้องของลุงเป็นอย่างไร พอตำรวจเอาฉากกั้นบังตาเอาไว้ แต่กลิ่นที่ตลบอบอวน โชยออกมาจากห้องของลุง จนมาถึงห้องของตัง หลังจากนำศพออกไปแล้ว ก็มีการทำความสะอาดห้องนั้น และปิดห้องเอาไว้เฉยๆ เสมือนไม่เคยเกิดเหตุใดๆผ่านมาราวๆ1 สัปดาห์ ตังทำโอทีเลิกงานดึก ในช่วง 4-5 ทุ่ม จึงเพิ่งได้เดินทางกลับหอพัก ตังจอดจักรยานไว้ข้างหอพัก และเดินขึ้นหอพักเหมือนทุกวัน และเสียงเดิมที่เกิดขึ้นหน้าหอคุณลุงที่เสียชีวิตก็ดังขึ้นอีกครั้ง ปัก เสียงคล้ายคนโยนหินก้อนเหล็กใส่ประตูดังมาจากด้านในห้อง ที่เจอศพลุงเมื่อ3 วันที่ตังทำโอที เขาเจอแบบนี้ทุกวัน จนตังตัดสินใจถามรุ่นพี่ว่า เคยได้ยินแบบที่ตังได้ยินไหม แต่ดูท่าทีรุ่นพี่จะกลัว จึงตอบแบบตัดบทไปว่า ไม่มีเสียงอะไรนะ แล้วก็ชิงเข้านอนไปดีๆโดยรุ่นพี่ของตัง จะนอนอยู่เตียงชั้นบน ส่วนตังก็นอนที่ชั้นล่าง คืนนั้นตังหลับไป จนมาสลึมสลือตื่นมาช่วงกลางดึก ตังมองเห็นว่ามีชายแก่ผอม หน้าตอบ ถุงใต้ตาห้อยไปหน้าอาบเลือด เข้ามานั่งยองๆข้างหัวเตียงของตัง และหันมาจ้องมองหน้าตังที่ยังนอนอยู่ ตังจำได้แม่นว่าใบหน้าของชายคนนั้น คล้ายมีสีแดงสาดอยู่ ตังขนลุกชูชันตั้งแต่หัวยันเท้า ตอนนั้นตังอยากจะร้องไห้โฮออกมา แต่นึกได้ว่าผนังที่นี่ ไม่เก็บเสียง ถ้าร้องออกมาคนอื่นที่นอนอยู่คงตกใจแน่ๆตังจึงรวบรวมความกล้าเปิดม่านออกเพื่อให้แสงจากระเบียงหน้าห้องสาดเข้ามาในห้อง และวิญญาณคนลุงคนนั้นก็หายไป ส่วนตังทำใจอยู่สักพักด้วยความเหน็ดเหนื่อย ก็หลับต่อไป เช้ามาพอเล่าให้รุ่นพี่ฟัง รุ่นพี่ก็บอกลักษณะหน้าตาของลุงที่เสียชีวิต ซึ่งเหมือนกับตังที่เจอผีหลอกเมื่อคืนที่ผ่านมา แถมรุ่นพี่ ยังเปิดภาพทำเนียบบริษัท ที่โฮมเพจยังไม่อัปเดตให้ดูอีกว่า ใช่คนเดียวกันหรือไม่ ตังขนลุกชูชันอีกครั้ง เพราะภาพถ่ายที่รุ่นพี่ให้ดู ใช่คนเดียวกันกับที่ตังเจอ และรุ่นพี่ยังเล่าต่ออีกว่า คุณลุงเป็นหัวหน้าเก่าแผนกของตัง แต่ที่แกต้องมาลาออกไป เพราะมีปัญหาสุขภาพ ที่มาจากการดื่มเหล้า แกติดเหล้าหนักจนต้องเลิกกับภรรยา ส่วนลูกๆพอรู้ข่าวพ่อเสีย ก็มารับรถที่จอดอยู่หน้าหอพักคนงานไปแล้ว หลังจากรุ่นพี่เล่าแบบนั้น ตังจึงไปหาธูปเทียน ไปจุดไว้ลงที่หน้าห้องของแก และยังสวดมนต์แผ่เมตตาให้วิญญาณแกไปสู่สุคติ และตังก็ไม่เจออะไรอีก กระทั่งตังทำงานได้ครบปี จึงย้ายออกจากหอพักคนงาน เพื่อไปพักยังบ้านหลังใหม่อีกฟากถนนนั่นเอง และทั้งหมดก็เป็นเรื่องร้อนในเจแปนของตัง และเรื่องราวทั้งหมด ก็จบลงเพียงเท่านี้